Fox in the Box จิ้งจอกในกรอบเขตโทษ เป็นกองหน้าที่คอยชิงจังหวะหาพื้นที่ว่าง เพื่อรอฉกฉวยโอกาสทำสกอร์ Playing Style นี้เป็นกองหน้าที่ไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมกับเกมตลอดทั้งเกม แต่เป็นกองหน้าที่มีหน้าที่รอยิงอย่างเดียว ยินดีต้อนรับชาว GDG eFootball ทุกท่าน ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาอธิบายและทำความเข้าใจเกี่ยวกับนักเตะสไตล์ Fox in the Box นี้ใหม่ในแบบเชิงลึก โดยผมจะขอขยายความหมายทั้งรูปแบบการเคลื่อนที่ พื้นที่ที่ชอบเข้าไปอยู่ของ Playing Style Fox in the Box จากการหมั่นสังเกตและทดลองเล่นของผมเอง พร้อมกับยกตัวอย่างให้เห็นภาพกันชัดๆเช่นเคยครับ แปลความหมาย เมื่อเรานำคำอธิบายจากตัวเกมมาแปลภาษา แปลว่า สุนัขจิ้งจอกในกรอบเขตโทษ คือกองหน้าที่แฝงตัวอยู่ในกรอบ สิบแปด หลาของฝ่ายตรงข้าม เพื่อรอบอลแล้วจบสกอร์ ตำแหน่งที่เข้ากันได้ ตำแหน่ง ซี เอฟ เมื่อผมนำมาขยายความ กองหน้า Playing Style Fox in the Box จะมีพื้นที่ในการเคลื่อนที่บริเวณหน้ากรอบเขตโทษ และจะมีความอันตรายอย่างมากในระยะ สิบแปด หลา ซึ่งนักเตะสไตล์นี้จะมีปฏิกิริยาในการหาพื้นที่ว่างหน้ากรอบเขตโทษ เพื่อง่ายต่อการรับบอลเมื่อผู้เล่นอีกคนส่งบอลมาให้แล้วแค่จบสกอร์ สังเกตการเคลื่อนที่ ทีนี้เรามาจับสังเกตการเคลื่อนที่ของ Playing Style Fox in the Box ซึ่ง Playing Style ของนักเตะสไตล์นี้จะทำงานต่อเมื่อทีมเราครองบอลไปใกล้พื้นที่ Attacking Area และให้สังเกตว่าตัวกองหน้าได้เข้าไปยืนในตำแหน่งหน้ากรอบเขตโทษ Playing Style ถึงจะทำงานแบบสมบูรณ์ โดยกองหน้าสไตล์ Fox in the Box จะวิ่งหาพื้นที่ว่างเพื่อทำทางรอให้ผู้เล่นอีกคนส่งบอลมาให้เพื่อจบสกอร์ เมื่อเราดูในตัวอย่างในคลิปนี้ กองหน้าจะพยายามเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเสมอ และส่วนน้อยมากที่จะวิ่งฉีกไปรับบอลจากด้านข้างกรอบเขตโทษ เพื่อมาสร้างสรรค์เกมเหมือนกับ Playing Style Goal Poacher แต่นักเตะสไตล์นี้จะยืนค้ำเพื่อคอยชิงจังหวะจบสกอร์เพียงอย่างเดียว ซึ่งค่าพลังนักเตะสไตล์ Fox in the Box ส่วนใหญ่จะมีค่าพลังจบสกอร์และ Kicking Power สูงมาก เพื่อง่ายต่อการจบสกอร์โดยไม่ต้องเล่นบอลหลายจังหวะ แตกต่างกับ Goal Poacher ที่ต้องมีทักษะสกิลครองบอลและความเร็วสูง วิธีใช้งานให้มีประสิทธิภาพ หนึ่ง ควรครองบอลให้ถึงพื้นที่โจมตีก่อน เมื่อเราได้รับการครองบอล ให้เราพยายามต่อบอลหรือครองบอลมาเรื่อยๆ ให้คุณผู้ชมสังเกตว่ากองหน้าเข้าไปอยู่ในพื้นที่โจมตีแล้วหรือยัง จากนั้นค่อยทำการส่งบอล เพราะพื้นที่ที่กองหน้าเข้าไปใกล้ หรือจะเข้าไปอยู่ในบริเวณนั้น กองหน้าจะมีความพร้อมอย่างมากในการวิ่งทำทางหาช่อง เพื่อง่ายต่อการต่อบอลและการจ่ายบอลรับบอลต่อ สอง เช็คปฏิกิริยาก่อนแทงบอล การเช็คปฏิกิริยานั้นง่ายมาก เมื่อกองหน้า Fox in the Box เคลื่อนที่ไปอยู่บริเวณที่พร้อมเข้าไปจบสกอร์ ให้สังเกตว่ากองหน้าหันมาหาเราอยู่หรือหันหลังให้ แต่ถ้านักเตะหันหน้ามาหาเราห้ามแทงบอลให้เด็ดขาด เพราะว่านักเตะยังไม่พร้อมที่จะวิ่งทำทาง อาจเป็นท่าทางเพื่อขอบอลเล่นบอลก่อน แต่หากกองหน้าเคลื่อนที่แล้วหันหลังหรือหันข้างให้เรา นี่แหละคือจังหวะที่เหมาะที่สุดในการแทงบอลไปให้ สาม แผนการเล่นที่เหมาะสม คือแผนอะไรก็ได้ที่ยืนหน้าเป้าคนเดียว เพราะการเล่นหน้าคู่จะส่งผลให้เป็นการบังคับให้กองหน้า Fox in the Box ต้องออกมาช่วยสร้างสรรค์เกมในการรับบอลต่อบอลกับเพื่อนร่วมทีมมากยิ่งขึ้น ซึ่งสวนทางกับบทบาทหน้าที่หลักของกองหน้าที่คอยหาจังหวะหาพื้นที่ว่าง เพื่อรอรับบอลแล้วจบสกอร์ ผมจึงแนะนำให้เล่นเป็นหน้าเป้าที่คอยยืนค้ำอยู่คนเดียวครับ สี่ ทีมสไตล์ที่เหมาะสม คือทีมสไตล์ Quick Counter แน่นอนคนส่วนใหญ่เมื่อถึงเวลาโจมตี ในจังหวะสุดท้ายเพื่อจบสกอร์ เวลาจ่ายบอลทะลุช่อง ก็อยากให้กองหน้าวิ่งทำทางไปข้างหน้า คงไม่มีใครอยากให้กองหน้าวิ่งเข้าหาเรา เพื่อมารับบอลกันหรอกครับ มันเสียจังหวะ ผมจึงแนะนำทีมสไตล์ที่วิ่งสวนไปข้างหน้าอย่าง Quick Counter ซึ่งมันเหมาะมากๆกับกองหน้าสไตล์นี้ ที่ไม่จำเป็นต้องมีส่วนร่วมกับเกมมากนัก มีหน้าที่ยิงอย่างเดียวก็พอ ห้า ระยะที่สามารถจบสกอร์ได้ เนื่องจากนักเตะสไตล์ Fox in the Box ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสไตรเกอร์ที่มีความสามารถจบสกอร์ในระยะ สิบแปด หลาได้มีประสิทธิภาพมากที่สุด แน่นอนว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ความเร็วเลี้ยงบอลเข้าไปใกล้ผู้รักษาประตูแล้วซัดจ่อๆก็ได้ แต่เราสามารถยิงนอกกรอบเขตโทษ หรือจะขยับเข้าไปข้างในกรอบเขตโทษ เพื่อความชัวร์ก็ได้ครับ เพราะนักเตะสไตล์นี้ส่วนใหญ่จะมีค่าพลังยิงคมอยู่แล้ว ระยะที่เหมาะสมแก่การยิงก็คือช่วง ยี่สิบถึงสิบแปด หลานี่แหละครับ ซัดแรงๆไปได้เลยครับ หก สกิลที่ควรมี หนึ่ง First Time Shot สกิลนี้จะช่วยยิงจังหวะเดียวคมๆแบบไม่ต้องจับบอล มันเหมาะมากสำหรับกองหน้าที่ไม่ค่อยมีพลังและทักษะในการครองบอลเยอะอย่าง Fox in the Box ซึ่งมีหน้าที่ยิงอย่างเดียว สอง สกิลเสริมยิงไกลอย่าง Long Range Shooting เมื่อกองหน้าสไตล์นี้ได้รับบอลที่ส่งมา ในจังหวะนอกกรอบเขตโทษ เราสามารถแต่งบอลหาพื้นที่ยิงเล็กน้อย แล้วสับไกลได้เลยแบบไม่ต้องคิดมากครับ สรุป เนื่องจาก Playing Style Fox in the Box เป็นนักเตะที่เน้นยืนค้ำเป็นกองหน้าตัวเป้า จึงส่งผลให้นักเตะสไตล์นี้ไม่มีบทบาทในการช่วยเหลือทีม เพราะมีหน้าที่หาพื้นที่จบสกอร์เท่านั้น แต่อันที่จริงบทบาทแค่นี้ก็เพียงพอแล้วแหละผมว่านะ โอเค หากข้อมูลเหล่านี้มีประโยชน์กับคุณผู้ชม ในการเล่นเกมให้สนุกมากยิ่งขึ้น ช่วยกดใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เสริมท้ายคลิป แล้วถ้าหากนำนักเตะสไตล์ Fox in the Box ไปยืนตำแหน่ง เอส เอส จะออฟสไตล์ไหม คำตอบคือ Playing Style จะไม่ถูกปิดลง และจะยังทำหน้าที่อยู่ แต่ประสิทธิภาพการทำงานจะ drop ลง โดยมีเงื่อนไขอยู่ว่านักเตะต้องมีการแสดงใน position ว่านอกจากตำแหน่งหลักแล้ว สามารถยืนตำแหน่งอื่นได้ไหม Playing Style ถึงจะทำงาน